สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ผู้ติดตามใน Facebook ทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nine on Street Channel นะครับ หาทำได้ไปเรื่อยนะครับ Street HO วันนี้นะครับก็กลับมาในเรื่องราวของโมเดลรถไฟกันอีกเช่นเคยนะครับ ในUS Railway นะครับ หรือทาง Rail Fanning อเมริกาเนี่ยที่เราผู้ที่ชื่นชอบรถไฟอเมริกาเนี่ยจะคุ้นเคยกันดีในเรื่องของ Street HO สำหรับช่องผมนะฮะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาในเรื่องราวของนะครับ Refrigerator Box Car นะครับแบบนี้นะซึ่งรอบนี้มาเป็น Trinity 82 ฟุตสูง 17 นิ้วนะครับ CUFT Reefer นะครับ Box Car คันนี้นะจากสายการเดินรถ BNSF นะครับหรือ Burlington Northern and Santa Fe นะครับซึ่งเหล่า Rail Fanning สายของอเมริกาเนี่ยเราจะรู้ดีรู้จักเรียนดีในหัวรถจักรที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นหัวรถจักรสีส้มๆคาดดำมานะครับนะฮะนี่คือสายการเดินรถของ BNSF นะครับขาวๆแบบนี้นะแล้วก็ตัวสเกล1:87นะครับมาจากค่ายนะครับ Scale Train นะในรุ่นของ Rivet Culture นะครับซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ Highly Detail สูงขึ้นมาจากรอบที่แล้วนะครับถ้าใครดูรอบที่แล้วก็จะเป็น Refrigerator เหมือนกันนะครับซึ่งเป็นขนาด 72 ฟุต จากค่าย Welter Mainline ตัวนั้นรายละเอียดก็จะ drop ลงมาสักนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ถือว่ารายละเอียดยังถือว่าดีและสมจริงอยู่นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยในของ Scale Train วันนี้นะครับมาในรูปแบบของ Sound Equipment ด้วยนะซึ่งเขาใส่ซาวให้ด้วยซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น chipset หรือซาวของ ESU Lock Sound นั่นเองนะครับถามว่าทำไม Rolling Stock Car แบบนี้ถึงมีเสียงด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเสียงมันมาจากในเรื่องของ Generator นะครับแล้วก็เครื่องทำความเย็นนะครับที่ติดอยู่กับตัวรถนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของซาวที่ติดกับตัวรถ Rolling Stock Car เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะในรถที่เป็นรถตู้เย็นอย่างเดียวนะครับจริงๆก็จะมีในยุคสมัยก่อนก็จะมีเรื่องของการขนส่งสัตว์นะครับซึ่งอเมริกาเมื่อก่อนเขาจะขนส่งวัวขนส่งแกะหรือแพะอะไรพวกนี้ผ่านทางรถไฟนะครับก็แน่นอนในยุคหนึ่งที่เป็นยุคปลายไอ้น้ำต้นดีเซลนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะมีเสียงสัตว์มีเสียงล้อกระทบรางอะไรเนี้ยในรถที่เป็นรถปศุสัตว์อ่ะเขาจะมีเสียงติดมาให้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งนะครับที่หลายๆท่านน่าจะเคยได้ดูไปแล้วก็คือเรื่องของ caboose นะครับ caboose เนี่ยจะมี ICC caboose และ caboose ธรรมดานะครับซึ่งเขาก็จะมีเสียงติดมาให้ด้วยในกรณีที่เป็นรถอย่างเดียวหรือว่าจะมี Sound Equipment ติดมาด้วยหรือว่าจะเป็นแบบ Light Effect อย่างเดียวนะครับก็จะมีติดมาให้ในพวกรถที่เป็นตระกูลของ caboose ทั้งหมดนะเองรถบพหนะครับในภาษาบ้านเรานะคือเป็นรถพนักงานห้ามล้อนะรถปิดท้ายขบวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเขาจะติดมาให้ไม่ว่าจะเป็นเสียงระฆังนะครับเสียงหวีดนะครับเสียงล้อกระทบรางเสียง generator อะไรพวกนี้นะครับส่วนวันนี้นะครับก็จะมาดูในรายละเอียดของ Refrigerator คันนี้นะครับ82 ฟุตจากค่าย Scale Train นะครับและ Sound Equipment เป็นอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ข้างล่างเนี่ยใต้กล่องนะครับเขาก็จะมีในส่วนของอะไหล่มาให้ด้วยนะอะไหล่นั้นก็คือ ตามสไตล์ Scale Train นะครับ cab bearing นะหรือว่าส่วนที่ติดอยู่กับล้อนะครับตัว cab ตัวนี้มันจะสามารถหมุนได้นะที่ติดอยู่กับตรงนี้นะครับดุมลูกปืนตรงนี้นะครับ แล้วก็มี ในส่วนของคู่มือมาให้ด้วยนะครับว่า Operating Rivet Culture HO Scale Trinity 82 ฟุตนะครับ จริงๆเขามีรหัสเขาด้วยนะ7883นะครับ refer ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเรื่องราวนะ เป็นประวัตินะครับว่าเขาเริ่มผลิตอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับเนี่ยทั้งหมด810คันเลยนะที่เขาผลิตขึ้นมานะครับ ขนาด82ฟุตลองและก็สูง17นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะส่วนด้านในนะครับก็จะเป็นไดแกรมนะครับรูปแบบแล้วก็อะไหล่ที่เขามีใส่ไว้มานะเนี่ยคือของ Rivet Culture เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นับน็อตอะอย่างที่บอกนะตามคอนเซปต์เขานะ Sound Equipment นะครับก็จะมี บอร์ดที่เป็นแผงวงจร PCB ที่ไว้สำหรับ กำเนิดเสียงนะก็จะมีติดมาให้ด้วยแล้วก็จะมี power switch นะอะไรพวกนี้นะครับอยู่ตรงนี้ด้วย นะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เยอะมากทีนี้เรามาดูที่ตัวรถกันนะ พลาสติกสวยงามมากนะครับ นี่ ผมนี่ไม่อยากจะจับตัวรถเลยให้ดูแบบนี้ได้ไหม ฝั่งซ้ายฝั่งขวาน่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ลองดูนะครับ เนี่ย cab bearing เห็นไหมหมุนได้นะครับแล้วก็ รายละเอียด แปะไว้เรียบร้อยนะครับข้างตรงถักล้อเห็นไหมฮะ BNSF สกรีนไว้ชัดเจนนะไม่ได้เป็นตัวหนังสือยึกๆนะครับเนี่ย ประตู ตัวอักษรภาษาอังกฤษชัดเจนมากเลยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะมีเรท ว่าใช้เท่าไหร่ไซส์เท่าไหร่น้ำหนักสูงสุดเท่าไหร่อะไรพวกนี้นะครับเขาจะเขียนไว้ ด้านหลังชุดล้อหลังก็เหมือนกันใช่ไหมครับ ด้านนี้จะเป็นด้านหน้านะครับเนี่ย reefer นี่ด้านหน้า อันนี้ด้านท้ายนะครับจะมีเบรกมืออยู่ด้านหลังด้วยนะ ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องยกมันออกมาอยู่ดีนะครับอ่ะ นะ ลองดูนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็น ชุดทำความเย็นนะครับ ที่ก็จะเขียนไว้บอกว่าจะเป็น Carrier แล้วก็จะเป็น Satellite Controller คือควบคุมผ่านดาวเทียมด้วยนะ อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยหลายคนไม่รู้นะครับ ผมก็เพิ่งทราบแต่ว่าผมเพิ่งมาทราบตอนช่วงหลังๆมาว่าเขาสามารถสั่งให้ generator เนี่ย ติดเครื่องได้แล้วก็สั่งควบคุมความเย็นอะไรพวกนี้ผ่านระบบดาวเทียมนะครับ เนี่ยค่อนข้างที่จะเจ๋งตรงนี้สื่อสารติดต่อสื่อสารกันผ่านระบบดาวเทียมเลยนะ ซึ่งผมก็เพิ่งมารู้ได้มาตอน2ปี3ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ นะ ค่อนข้างที่จะเทคโนโลยีนะของทางอเมริกาเขานะครับก็รู้ๆกันอยู่นะค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยทีเดียว ในส่วนของขอพ่วงนะครับ ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ต้องไปดูเรื่องของโค้งกันอีกทีนะครับ ว่าโค้งขั้นต่ำเนี่ยได้ถึงเท่าไหร่นะ แต่ว่า ทาง Scaletrain เขาเคลมไว้ว่า ได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 22 นะครับ โค้งที่ 22 ฟุต22 นะ ในส่วนของรัศมีโค้งนะครับ ของทางแบ็กแมนหรือว่าจะเป็นของกาโตะ นะครับรางของกาโตะ ที่เป็นของญี่ปุ่นนะ นี่คือส่วนของแท้งนะครับ ลม เนี่ย รายละเอียดเขาให้มาค่อนข้างดีนะครับ ท่อลมสายคันชัก สายคันโยกต่างๆนะครับก็เนี่ย แล้วก็มีสายลมตรงนี้ คือไม่ได้มองแนวเนี้ยไม่ได้ต่อมั่วๆก็คือถ้าพลิกมานี่คือเขาเก็บมาหมดเลยนะครับ บันได side ladder เบรกมือ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น photo etch นะครับนะเป็นโลหะนะแผ่นโลหะ จัดมาเต็มนะครับ อ่ะทีนี้ อันนี้ด้านขวาของตัวรถ ข้างหน้านี้เป็นถังน้ำมันเป็นแก๊สนะครับ เนี่ยด้านบนนี้ก็จะเป็นมีท่อไอเสียด้วยนะ อันนี้เป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันถัง ถ้าเป็น ทางเมืองนอกทางฝรั่งเนี่ยถังน้ำมันเนี่ยถ้าเป็นเบนซินเขาจะไม่เรียกเบนซินแบบเราเขาจะเรียกว่าแก๊สโซลีนนะครับแต่ถ้าเป็นดีเซลเขาก็จะเรียกว่าดีเซลทับศัพท์ไปเลยตามที่เราเรียกกัน เดี๋ยวลองมาลงรางกันดูดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับที่เป็น Sound Equipment แบบนี้ก็คือมันจะไม่มีโค้ดหรือไม่มีฟังก์ชันอะไรให้เรากดนะครับในส่วนของที่เป็นตัว Refrigerator อะไรพวกนี้นะที่จะมีเสียงเกี่ยวกับเรื่องของ Generator แล้วก็เครื่องทำความเย็นนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าเราจับลงรางปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือน กับสึนามินะครับพวกตระกูลสึนามิ Sound Car เลยที่อยู่ในรถจักรที่เป็นตระกูลของอาร์เทน Genesis หรืออาร์เทน Roundhouse อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยในตัวรถเนี่ยข้างใต้ท้องรถเนี่ยเขาก็จะมีปุ่ม นะปุ่ม ถ้าสังเกตดีๆนะครับนี่ปุ่มนี้ ถามว่าปุ่มนี้คืออะไรนะครับถ้ากรณีที่เราอยากจะให้มันมีเสียงที่ดังขึ้นเราก็กด หาเป็นไม้ เนี่ยทู่ๆอย่างเงี้ยครับกดเข้าไปดังกึบๆนะทีนี้เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ไอตัวปุ่มข้างล่างเนี้ยมันไว้จริงๆมันไว้ทำอะไรบ้างครับจริงๆจะมี step เสียงที่เบาที่สุดนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆกดประมาณ4ทีนะครับทีที่5หรือทีที่6เนี่ยก็จะเป็นการเงียบเสียงนะครับอ่ะทีนี้วิธีการตั้งเราจะตั้งยังไงล่ะ ในเมื่อมันอยู่ใต้ท้องรถถูกไหมครับ เขาจะมี capacitor อยู่ด้านในนะที่จะสามารถเก็บประจุไว้ในช่วงขณะหนึ่งที่มันสามารถอยู่ได้สักประมาณ3วิ5วิประมาณเนี้ยนะครับทีนี้เวลาตั้งค่าก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เบื้องต้นครับเราเอาตัวรถวางไว้ที่รางครับ เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหม เสียงตอนนี้แล้วก็มีไฟบริเวณที่ ตัวทำความเย็นตรงนี้นะครับซึ่ง มันเป็นหน้าจอนะจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอที่ไว้สำหรับตั้งค่าและแสดงถึงอุณหภูมิตรงนี้นะครับเนี่ย ก็สวยงามนะ เท่าที่ผมเห็นก็จะมีอยู่จุดนี้จุดเดียวนะครับที่มีไฟนะครับเนี่ยจุดนี้จุดเดียวเลยนะ ทีนี้ลองมาดูนะครับว่า ในกรณีที่เราจะทำให้เสียงมันดังขึ้นเราจะทำยังไง ยกขึ้นมาครับ ยังมีเสียงอยู่ เห็นไหม นี่กดไป3ทีเท่านั้นเองนะครับ สูงสุดนะครับกดไป5ครั้ง1 2 3 4 5คือดังที่สุดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวรถมันจะดับก็เรายังพอมีเวลาให้เรากดไล่ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราก็วางกลับลงไปที่เดิม เสียงที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้ก็จะคงเป็นเสียงที่ step ที่ยังดังอยู่เหมือนเดิมเมื่อกี้ครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะ หรือนะครับหรือว่า เราต้องกดให้เร็วและรีบวางลงไปอันนี้ทันอยู่นะครับ เนี่ยเสียงมันอาจจะเบาไปนิดนึง นะแล้วก็รีบวางลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้ แล้วก็กดสูงสุดหลังจากเสียงที่ดังสุดนะครับกดไปอีกทีนึงมันจะเงียบไปเลยนะครับก็จะเป็นโหมดเงียบไปนะครับแต่โดยส่วนมากแล้วถ้ามี sound equipment มาเนี่ยมันไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับก็ ให้มันดังไปอย่างเงี้ยแหละครับเพราะว่าตาม step หรือตามสไตล์แล้วก็ รถที่เป็น refrigerator car เนี่ยส่วนมากแล้วเครื่องทำความเย็นเขาก็จะทำงานอยู่ค่อนข้างที่จะทำงานตลอดถ้าไม่ได้มีของอะไรเขาถึงจะดับเครื่องไว้อะไรประมาณนี้ครับ ในกรณีที่เราตั้งหรือว่ากดเสียงดังจนเกินไปเนี่ยสมมติว่ากดเสียงสุดนะครับ ทีนี้เนี่ยในส่วนของพัดลมทำความเย็นถ้าเกิดมันมีเสียงพัดลมทำความเย็นที่ดังดังลั่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ข้อเสียของตัว Sound Equipment ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือถ้าดังสุดนะครับ มันจะมีเสียง ที่เป็นเสียงลักษณะเหมือนลำโพงมันสั่นมาก แล้วมันทำให้ อุปกรณ์ภายในที่อยู่ในตู้เนี่ย ที่มันไม่ได้รับการยึดติดให้แน่นนะมันจะมีเสียงเหมือนลำโพงแตกครับ แต่ถ้าเกิดเราลดเสียงลงมันก็จะสามารถที่จะลดในเสียงที่มันจะเป็นสั่นตรงนั้นลงไปได้ ก็เสมือนจริงได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูกันเรื่องของ ขอพ่วงกันตะขอพ่วงนะครับ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเราอย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่ จะสวยงามมากนะครับสำหรับ scale train นะที่เป็น Rivet Culture ตามที่เรารู้ๆกันอยู่เนี่ยสำหรับสาย Railfanning ของอเมริกาที่เล่นรถไฟ HO Scale นั่นเองนะครับ ในส่วนของตะขอพ่วงนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มดำเนินการเอาของทาง Welter Mainline นะครับที่มีอยู่ใน Layout ซึ่งจริงๆแล้วจะได้ให้ได้สักประมาณ 3 แบรนด์นะครับที่เราเห็นกันหลักๆเลยนะฮะ ในส่วนของ Welter Mainline นะครับฝั่งซ้าย นะ ตะขอพ่วงเขาจะ สูงกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่เป็นหลังเต่าไหมไม่นะครับ เนี่ยก็ถือว่าเข้ากันได้ดีนะครับ จริงๆแล้วเขามีตัวรับ ตะขอไว้ด้วยด้านล่างเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ ถือว่าไม่แย่นะครับ ถือว่าไม่แย่ ถือว่าใช้ได้นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองดูอีกสักแบรนด์หนึ่ง นั่นก็คือ Artel นะครับ เป็น Artel Roundhouse นะ Roundhouse ตะขอพ่วงเขาจะมีตัว magnet มาด้วยนะครับ อาจจะออกเตี้ยไปสักนิดนึง ดับไปแล้วนะครับ generator กริบ เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้สูงมากจนเกินไปแล้วก็ ไม่ได้ต่ำมากนะครับ แต่ก็คือว่าสูงอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้มากอะไร สามารถที่เข้าขบวนได้อยู่แล้ว ใน step ถัดไปเดี๋ยวลองไปดูในเรื่องของโค้งกันนะครับ ว่าโค้งขนาดเท่าไหร่ นะที่จะมีผลนะครับ โดยการที่ผมจะ test กับตัว 72 ฟุตนะ72 ฟุต ที่เป็นของ Welter Mainline เมื่อตอนคลิปที่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ในส่วนของ minimum นะครับ ที่เขาบอกไว้นะครับ ในส่วนของ minimum คือโค้งที่ 22 ด้านนอกตรงนี้นะ ผมก็จะไม่ต้องไปสืบนะครับ ไม่ต้องไปสืบเลยในโค้งด้านในโค้ง 18 ด้านนี้นะเนี่ยโค้งในสุดเนี่ยผมไม่สืบเลยนะ ผมไปข้างนอกเลยนะครับ ถามว่าไปได้ไหมในส่วนของตัวรถไปได้นะครับแต่ก็จะฝืดๆหน่อย นะนี่ในขนาด82ฟุตนะครับ ทีนี้ดูตะขอพ่วงเห็นไหม มาแตะที่ขอบรางแล้ว นะครับผมก็จะเริ่มดำเนินการนะครับต่อมาแล้วเป็นรถของเวลเทอร์นะครับอันนี้เป็นขนาด53ฟุต สั้นที่สุดที่มีอยู่ ตอนนี้วิ่งผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านโค้งไปแล้วโดยที่ไม่ตกรางนะ โอเคถือว่าได้นะครับผ่านนะ ผ่านนะครับโดยที่ไม่ตกรางนะเห็นไหม นะครับ โอเคนะนี่ถือว่ายังอยู่ในรางนะครับไม่ตกรางทีนี้ผมจะลองดูนะครับมาแล้วนะครับอันนี้จะเป็นของเวลเทอร์นะครับ72ฟุต ส่วนอันนี้ไฮไลท์ของคลิปวันนี้นะครับ ผ่านไปได้นะโอเคนะครับ ผ่านได้นะไม่ตกรางนะครับ ผ่านโค้งไปแล้ว โอเคอ่ะ ผมตอนแรกผมคิดว่าจะไม่รอดด้วยซ้ำนะ ดูสิ ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่รอดนะเนี่ย ผ่านไปได้นะครับ ลองดูนะ โค้ง22 minimum นะครับขั้นต่ำนะอันนี้ recommend ไว้เลยนะ ผ่านโค้งไปได้เห็นไหมครับ ไม่ตกราง โอเคนะครับ เคลียร์ ถือว่าเคลียร์ ครับและนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับ Nine on Street Channel หาทำมันไปเรื่อย Street HO วันนี้นะครับกับการเปิดกล่องนะครับเจ้าตัว Refrigerator นะครับขนาด 82 ฟุตนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรถที่มีขนาดค่อนข้างยาวและใหญ่มากๆครับถ้าเทียบกับสเกล ในความเป็นจริงนะไปจอดข้างๆรถจักรของเขาเองเนี่ยใหญ่มากครับใหญ่กว่ารถจักรของเขาเองซะด้วยซ้ำสำหรับเจ้า Refrigerator ขนาด 82 ฟุต ที่เป็นของ BNSF นะสายการเดินรถ Burlington Northern and Santa Fe ใน part นี้นะครับซึ่งเป็นรถ HO Scale จากค่ายนะครับ Scale Train นะครับ Rivet Culture นะ ซึ่งมาในรูปแบบของ Sound Equipment เนี่ย ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ ในเรื่องของเสียง แล้วก็มีแสงมาด้วยนิดถึงแม้จะนิดหน่อยเล็กน้อยก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ในตอนหน้าเราจะมาทำอะไรกันอีกใน Street HO นะครับ ฝากทุกท่านติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีเลยครับ